สวัสดีครับ ไม่พ้นนะครับ เวลาเลิกงานเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้นะครับ มาอยู่บริเวณนะครับ ที่ที่เราทำ หมายไว้นะครับ รอหว่านปลาเมื่อวานนะครับผม
แมงนกผมย่างไปเบิ่งอยู่
เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็มีคนหว่านอยู่ประมาณ 3-4 คนนะครับ
ปูก็ได้ปลาก็ได้
ทีมงานนะครับ นักเลงปลาขาลุยเหมือนเดิม ปูครับผมปู จับปูครับ ปูก็ได้เยอะ นี่นะครับ
พุ่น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 
ไปชมผลงานกันครับ นี่นะครับ นี่ครับตัวปลาครับผม นี่นะครับ เซียนเปิ้ลครับเมื่อวานไม่ได้มาหว่านครับเมื่อวานมุดครับ
ทั้งคุณแบบนี้จะปลาอีปู
นะครับผม เดี๋ยวดูปลานะครับผม นี่ครับผลงานนะครับ เรายกดูหน่อยครับ นี่นะครับผม โอ้ยกไม่ไหวครับ หนักครับ น่าจะประมาณ โอ้ 7-8 โลถึง10 โลครับผม ยกไม่ไหว ไปดูบรรยากาศครับด้านนู้นก่อนครับ คุ้มค่าครับ น้ำเริ่มมานะครับ น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ขับเข้ามานะครับ ตามทางครับ น้ำท่วมมา 2-3 จุดครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูเซียนปูครับ นานๆทีครับ1 ปีหวานครั้งเดียวครับ น้ำมากครับ ดูในคลองครับผม โหดูปลาครับตัวปลาสลิดครับ นี่ตัวใหญ่ครับ ได้เยอะไหมครับ โอ้ครับ ใช้ได้ครับผมใช้ได้
ครับ โตตำออกวะ
แหขนาดเท่าไหร่ครับนี่
4 เซนครับ
4 เซนนะครับเอ็นเบอร์อะไรครับ
30ครับ
โอ้เอ็นเบอร์30ครับเล่นของบางเลยครับผมลูกหนักกี่โลครับเนี่ย
4 โลครับ
โอ้4 โลครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมมาชมบรรยากาศกันครับ วิถี ชุมชนของเรานะครับ น้ำมาเราก็หาปลา เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับผมสร้างรายได้ ไปในตัว นึกว่าปีนี้จะแล้ง แล้งทั้งปีแล้ว โนอึนครับมาทีเดียวครับโอ้โห ต้นคงต้นข้าวครับ มันอ้อย พืชผลทางการเกษตรครับกระชุ่มกระชวยขึ้นมาครับ แต่ว่า บางไร่นะครับที่ตายไปก่อนแล้วตอนที่โดน ที่มันแล้งอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับแต่คนที่ยัง ได้ผลผลิตก็ดีใจด้วยครับผม ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ดูเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ โอ้น้ำจะเต็มท่อแล้วครับน้ำแรงมากครับ ดูครับทุ่งนาครับด้านหลังผม น้ำขึ้นเต็มหมดแล้วครับ สงสัยว่าพรุ่งนี้คงจะไม่ ได้เข้ามาหรอกครับเพราะว่าน้ำมันเริ่ม ท่วมมาทางถนนแล้วดูความแรงของน้ำครับ สงสัยอยากกลับบ้านแล้วครับนั่งค้ำคางเลยครับ
กลับแล้วครับกลับแล้ว จะปล่อยให้น้องต่อแล้ว
โอ้โหฟังเสียงลูกแหครับ กี่เซนครับเนี่ยครับ
2 เซน 5
2 เซน 5ครับ
ลูกเบอร์ 1ครับ
โอ้ลูกเบอร์ 1ครับ เอาต้องลงไปชักข้างล่างเลยเดี๋ยวครับ
มันอันนั้นครู เพราะว่าเฮาวานตรงหันแล้วน้ำมันแห้งโพด เขาวานเอาตรงเนี้ย แล้วเขาก็ลงมานี่ แม้นก็ได้หลายเติบแล้วเมื่อเช้าเนี่ย ไปว่านหั่นนะ แหมันเบาไปว่านน่ะโอ้หมอได้หลายเติบ
จำปะ
ต่ำเนาะ
ขึ้นมาแล้ว1ตัวครับ2 3ตัวครับพอได้เก็บครับผม โดนแล้วครับเริ่มโดนแล้วครับ สวยงามครับผม
ไม่หนู
สวยงามครับ
เก็บปูได้กินปูเนี่ยขึ้นมาว่าสั่นพี่ต้อย
ครับผม เรามาลองดูบ้างครับ ใหม่ๆครับใหม่ๆของใหม่
วานเลยวานเลยวานเลย
มันคือเจ้ากับวันเสีย
บอกเมื่อคืนนี่ครูกิบอยู่ เพราะว่าพวกพี่มาเฮือเมื่อวานในตอนแรงครูกิบพี่บอกเอาแห่มา โอ้ยวันนั้นมองงา
ดึงออกเร็วๆ คำเดียวเด้
มันตกปลาหยาพวกเด้มีปลาพวกนี่
มันตกไปหงา
ปลาพวกน่ะ
โอ้
อ้าว
ว่าน่ะปลาสลิดไปปล่อยสั่งซะเด้น่ะ หนูเอากระชังไหมพี่เด้อ ปูหันกัน ออกมาอีกบ่เนี่ย นี่ครับผลงานของเซียนเปิ้ลครับวันนี้ครับ โอ้โหครับสลิดล้วนๆครับดูครับโอ้โห
มันมีไงวะ
หมดนะครับคาจะไปไล่นะครับ
ฮะ
นี่ครับโอ้ผลงานครับยกหน่อยครับ
จ้าจ้า
ผลงานครับผลงาน
มีปลาคอนี่มันบ่ยากดอกมันบ่มีอันดิจัง
ปลาน้ำแดงครับปลาน้ำแดง
สลิดล้วนๆครับ
ครับสลิดล้วนๆครับปลาน้ำแดง
จ้าจ้า
ครับผมหลังจากที่เราเริ่มหว่านได้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูผลงานกันครับผม วันนี้ เอามา2กระชัง กระชังหนึ่งก็ใส่ปลากินนะครับอีกกระชังหนึ่งเอาไว้ไปปล่อยนะครับเป็นปลาสลิดเล็ก ปลาสลิดตัวน้อย ครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณกิโล นะครับเป็นปลาสลิดให้สวยๆ ครับผม ปลาสลิดกับปลาขาว ครับผม ดูปลาเล็กที่เราจะเอาไปปล่อยบ่อนะครับ นี่ครับสลิด เหมือนกันสลิดเล็ก ครับเอาไปบ่อครับปล่อยบ่อ ตอนนี้เหลืออยู่2คนครับ รวมกับผมเป็น3ครับตอนนี้ แดดกำลังออก ปลาสลิดก็เริ่มขึ้นแล้ว ครับผมเดี๋ยวมารอชมผลงานครับ เหนื่อยแล้วครับปวดแขนแล้วครับนานๆได้หว่านทีครับแหทีครับ
เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ
เหนื่อยแล้วครับ โอ้ลูก5 โลกว่าครับหว่านน้ำไหลครับ น้ำก็มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
นี่เด้เนี่ย
โอ้นะครับตัวปลาครับผม
สลิดบางบ่อ
สลิดไหม ปลาขาวอีไทยครับ หรือปลาขาวอีจู้ครับผม
ปลาขาวยักษ์ บางบ่อก็ปลาเข็ง
เหมือนเดิม
เดิมครับได้เยอะครับ
นี่หัวของกินพอมั้ยแล้วมันคือปลาใส่น้ำ
ตอนนี้นะครับหายกลับบ้านกันหมดแล้วครับ สงสัยจะปวดแขนกันครับเหลืออยู่1 2 3ครับผมเหลือ3คนครับตอนนี้
เราอ่ะ
หรือว่าคนที่กลับก่อนอาจจะกลัวถนนขาดก็ไม่รู้ เพราะว่าเส้น บ้านสำโรงทุ่งขาดไปแล้ว
เอ๊ะเป็นเส้นนั่นเด้
รอยบ่มีละ
ถ้าแหเบาลงไม่ได้ครับผมขาดอย่างเดียวครับด้านล่างเป็นหญ้า
โอ้ยขึ้นมา
บอกแล้วว่ามันถึงแล้วเราไม่เปล่าวะ
ต้องระดับ4 โลขึ้นครับ
ขับไปพุ่น
4 โลครึ่งขึ้น เสียนปูครับหวานแต่เช้าครับ กำลังดีจริงๆครับ โอ้เมื่อเช้าก็ตกหนักอีกรอบหนึ่งครับเมื่อเช้าตกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ หนักมากครับ เมื่อเช้าฝน คงไม่ลดง่ายครับน้ำเหนือยังไม่มา โอ้ติดมาอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับหนึ่งตัวครับผมโอเคครับมันครับ
เขาแม่งโอ้ย
นะครับมาชมผลงานกันครับผม เหนื่อยครับไม่ไหวครับ อันนี้ครับปลาไปปล่อยบ่อครับได้แค่นี้แหละครับปลาปล่อยบ่อ เนาะกันมันตายนะครับ น้ำไป ครับปลาที่เราจะไปกินนะครับ ได้อยู่ครับผม ประมาณ2 โล 2 โล ครับพอแล้วครับวันนี้ สุดยอดครับ โอเคครับ